ตอนนี้เราอยู่ที่สันติบุรีรีสอร์ทนะครับ ซึ่งเขาบอกว่าสมุยเนี่ยมีธนาคารปูม้าอยู่
นี่แหละคือทุกอย่างที่เราทำมาพร้อมที่จะปล่อยคือตัวมันขนาดนี้
อืมถ่ายรายการแบบสบายๆ โอเค นั่งผิดที่ละ งั้นต้องลองอย่างเงี้ยเหรอ แรงอยู่เลยครับ ทุบทุบตั้งหลายที
พูดภาษาใต้ก่อน เดี๋ยวผมมีแฟนเป็นคนใต้
อืมมีสิทธิ์
เดี๋ยวจะต้องติดตามแล้วก็ชมดูนะครับ
อืมอร่อย
เพิ่มร้อยฟินบีลวงเออ
ถ่ายบ่อยนะเนี่ยเราอะ
Tell me something, it might just take the pain away. See, I've been thinking a million things I wanna say. Now I'm looking in your eyes, but I'm wandering to your lips. See, I'm trying to keep it cool while I'm hovering for the kiss.
สวัสดีครับ และนี่คือรายการต้มผัดแกงทัวร์นะครับ ซึ่งจะเป็นรายการใหม่ที่ผมจะมาทำอาหารนะครับ ต้องบอกเลยว่าจากรอบที่แล้วที่ผมมี vlog ของตัวเองไป ที่ผมไปตกปลาไปทำอาหารกับชาวบ้าน แล้วรู้สึกว่า feel มัน good สุดๆเลย วันนี้เลยเป็น อี พี แรกครับ และตอนนี้ผมอยู่ที่สมุย ซึ่งเขาบอกว่าสมุยเนี่ยมีธนาคารปูม้าอยู่ แล้วเราจะรู้กันว่าชาวบ้านเขาทำกันยังไง เอ๊ะเขาเลี้ยงกันยังไง ทำไมถึงเป็นแบบสัตว์ที่สามารถส่งออกเป็นเศรษฐกิจได้ด้วย หรือมีความรู้อะไรบ้าง เพราะผมก็ไม่รู้เลย สิ่งที่ผมรู้ก็คือแค่ทำอาหารฝรั่งเล็กๆน้อยๆ อาจจะไปแลกเปลี่ยนกัน เดี๋ยวเราไปดูกันว่าวันนี้ผมจะทำเมนูอะไรนะครับ แล้วก็ที่สำคัญตอนนี้เราอยู่ที่สันติบุรีรีสอร์ทนะครับ ก็คือใครชอบมาพักนี่เรามี food ให้ดูไปขอบคุณครับโอ้ย welcome drink
ได้มาสมุยล่าสุดตอนไหน
ปีที่แล้วง่ายๆเลยกินเหล้า <laughs> มึงก็รู้อยู่แล้ว ไม่ก็ส่วนใหญ่มาสมุยก็คือมาเที่ยวพอดีมีเพื่อนเปิดร้านอาหารด้วยอะไรเงี้ยจะมาเกาะเต่าบ่อยเกาะข้างๆซึ่งมาดำน้ำปะแล้วงั้นเดี๋ยวเราไปดูห้องกันเลยเดี๋ยวครับฟู
No, it's never been the right time. Like we're holding back the storyline. And I'm waiting at the end of the night, thinking of you.
โอเคก่อนเดี๋ยวเราจะไปกินข้าวนะครับ เดี๋ยวเรามาดูห้องก่อนห้องพิเศษเลยเขาบอกว่าอันนี้มันเป็นห้องแบบ Grand Reserve นะ มันจะเป็นโซนใหม่ที่เปิดของที่สันติบุรีนะครับ ซึ่งจะเป็นพูลวิลล่า เดี๋ยวพาไปดูข้างใน แต่เอาเอาจริงๆนะ มาทะเลก็ไม่เคยลงทะเลอยู่ดีอ่ะโอ้อันนี้เป็นเหมือน living room เนาะมีโซฟานั่ง แล้วก็มีทีวี อันนี้ก็น่าจะเป็นสั่ง room service อะไรมากินได้ ตรงนี้มีที่กั้นนะครับ ปิดไว้ได้ เปิดได้ เดินเข้ามาตรงนี้จะนี่ก็เป็นเตียงนะครับ นี่เขาบอกมีหมีสันติบุรีให้ด้วย แล้วก็เปิดมาว้าว ตื่นมาแล้วก็ก่อนจะอาบน้ำก็โดดน้ำเล่นก่อนได้เลยหนึ่งรอบ โต๊ะทำงาน อันนี้เสื้อผ้าผมนะครับ แล้วก็มีที่แขวนตู้เซฟ basic ทุกอย่างนะครับ อันนี้ก็คือเป็นล้างหน้าทุกอย่าง
แบบประเภท
อ๋อ ก็คือเป็น his and her ใช่ อ๋อ มีฝั่งนู้นด้วย มีฝั่งผู้หญิง โอเค อันนี้น่าจะเป็น shower เพราะมีผ้าเช็ดตัวอยู่ rain shower นะครับ อ่าง ถ้าใครอยากแช่ แต่ห้องต้องบอกว่าห้องหอมมากนะ เมื่อกี้เจออยู่เขาหน้าจุดเทียนมาให้อยู่ ใครมาที่นี่นะครับ ลองมาดูโซนใหม่ เจ๋งมากๆ เดี๋ยวเราไปกินข้าวดีกว่า กินข้าวแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มทำอาหารกัน อาจจะไม่ได้แต่งตัวดีมากนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องลงทะเลลงอะไรด้วยอะไรเงี้ย ก็ถ้าใส่รองเท้าแตะอย่าว่ากันโอเค ตอนนี้เราอยู่ธนาคารปูม้าบ้านใต้นะครับ ซึ่งตอนแรกเราคิดว่าโอ้ยจะเป็นแบบยิ่งใหญ่ คิดว่าเป็นธนาคารแบบเอาเงินฝากหรือเปล่าแล้วคือจริงๆตรงนี้ติดทะเลนะครับมันเป็นชุมชุมชนที่หลายๆคนมารวมกัน แต่ไม่รู้ว่าทำไมต้องเพาะปู เพาะปูก็ก็มีกินตลอดเวลาปะเดี๋ยวเราไปถามดีกว่า ถามด้วยว่าปกติเมนูพี่เขาทำอะไรกินกัน ที่เป็นแบบ local local สุดๆเอาไปเดินมาโอ้ยพี่สวัสดีครับ พี่ชื่ออะไรครับ
ผมชื่อณรงค์ศักดิ์เต็มโภกาเป็นประธานธนาคารปูม้าบ้านใต้ครับ
อ๋อเป็นธนาคารชื่อเล่นชื่ออะไรพี่
ชื่อทูครับ ชื่อทู
ชื่อทูโอเคพี่ทูตอนแรกคิดว่าธนาคารปูม้ามันจะเป็นแบบเป็นตึกเป็นอะไรอย่างงี้เนาะแต่
อ่า
อันนี้ทำไมมันมันเกิดขึ้นได้ไงพี่
มันเกิดขึ้นได้มาจากหน่วยงานของภาครัฐเช่นกัน
อ๋อภาครัฐ
คือตอนตอนนั้นก็คือตอนที่ว่าไทยโดนใบเหลืองของ อี ยู จำกันน่าน่าจะจำมันได้
อ่า
การจับสัตว์น้ำของทะเลไทยที่เราจับไม่ได้คุณภาพ
อ๋อ
ที่ตามที่ว่า
วิธีการจับมันไม่ได้มาตรฐาน
อ่าคือไม่ไม่ได้ใส่มาตรฐานตามที่เขากะเกณฑ์ไว้
ที่เขาไว้เราก็เลยโดนใบเหลืองจากอียู
อ่า เราได้ใบเหลือง ธนาคารปูจริงๆมันเกิดมีอยู่หลายสาขาในประเทศไทย
อ๋อแต่จริงๆแล้วมันเป็นของรัฐหมดเลยเหมือนกัน
ใช่ครับ
เขาให้ความรู้เสร็จพวกพี่ก็เลยเริ่มเลย
กว่าจะได้เริ่มก็ใช้เวลาอยู่เป็นเดือนเหมือนกันเพราะเราต้องใช้บุคลากรของเราที่ว่าเราต้องหาสมาชิกเข้ามาเป็นกลุ่มก่อนก่อนที่จะทำได้ตรงนี้คือจริงอ่าใช่จริงๆคือตรงนี้เราต้องมีกลุ่มขึ้นมา
โอเค อ๋อทำคนเดียวไม่ได้เนาะ ทำคนเดียวไม่ได้ แล้วก็ใช้เงินด้วย
อ่าใช่ตรงนี้มันต้องใช้เงินอยู่แล้วทุกอย่างเราก็ต้องใช้เงินเพราะว่าอุปกรณ์แต่ละชิ้นแต่ละสไต
ต้องใช้เงินอยู่แล้ว นะ แต่พี่พาพาผมเดินดูได้ไหมปกติพี่ทำทำอาหารเองไหมครับ
คือจริงๆคือทางเราไม่ได้ทำอาหารที่นี้นะครับคือของเรานี่คือเรามีเชฟเอ่อเชฟชุมชนอยู่บ้าง
เชฟชุมชนอยู่
ใช่ครับ
ปกติทำเมนูอะไรกินกันครับพี่
คือจริงๆคือของเรานี่ทำธนาคารปูขึ้นมาเราทำเพื่อในเชิงด้านการอนุรักษ์และท่องเที่ยวในชุมชน
อ๋อโอเคเพื่อให้เขารู้ว่าอ๋อมันทำยังไงอ่าไหนพี่ตรงนี้มีอะไรบ้างปูม้า
โดยแท้จริง เออ ชาวประมง
อันนี้ที่เรา
คือที่เราเพาะฟักจริงๆคือเป็นปูม้านะครับปูม้า
ปูม้าอย่างเดียวอ่ะเดี๋ยวนะเราเอาปูม้าจากชาวประมงแล้วเราเอามาเพาะต่อ
ใช่คือเราจะรับมาจากชาวประมงจริงๆคือเราจะรับมาโดยเฉพาะที่ว่าเป็นแม่ไข่แม่ปูไข่ที่มีเป็นนอกกระดอง
อ๋อ แม่ปูไข่ที่มีนอกกระดอง
คือชาวประมงอะจับจับปูแล้วมันมีไข่ขึ้นมา
อ่าใช่
อ๋อเหมือนที่เราเคยเห็นตามเวลาเราไปกินปูแล้วแล้วอยู่ดีไข่มันทะลักออกมาข้างนอกกระดอง
ใช่ อ่าใช่ อ่าเนี่ยมันจะมีไข่อยู่แบบนี้นะเรารับมาจากชาวประมงจริง
อ๋อเออผมเคยกินกินปูแล้วมันทะลักออกมานอกกระดอง
ๆอ่าไข่ปูตัวนี้มันจะใช้ได้หรือไม่ใช้ได้มันอยู่ที่การสัมผัสของเราแล้วก็ปูที่เราเอาขึ้นมาส่วนมากแม่ปูจะไม่ตาย
อ่ะแม่แม่ปูไม่ตายอยู่แล้วแต่ไข่ไข่ก็ไม่ตาย
แม่ปูจะไม่ตายไข่ก็ไม่จะไม่ไม่ตายไปด้วย
อ๋อโอเคปกติไข่มีเยอะไหมนี่เขาเขียนว่าเก้าแสนฟอง
คือ อ่าใช่คือแม่ปูทุกตัวจะมีไข่ไม่ต่ำก ว่า
เก้าแสน
อ่าแล้วแต่ลักษณะของตัวหรือว่าอายุของมันที่ว่าตัวมันโตหรือว่าตัวมันเล็ก
ซูเอียคืออะไรครับตัวอ่อนซูเอียคืออะไร
ซูเอียคือถ้าพูดได้ง่ายก็คือเป็นลูกตัวอ่อนของ
เหมือนลูกออส
อ่าอ่ามองเห็นไหมครับตอนนี้คือเราจะมีมีอยู่เป็นเม็ดเม็ดนะนั่นแหละคือเป็นตัวซูเอียเป็นจะปล่อย
เห็นเม็ดเม็ด อ่า แปลว่านี้หลังหลังจากที่เป็นไข่แล้ว
หลังจากที่มันสลัดออกมาจากตัวแม่มัน
จากตัวแม่มัน
อ่านี่ก็ใช้เวลาอยู่สองวันนี้ตัวนี้
ก็ยังยังไม่ตาย
ไม่ตายครับนี่แหละคือทุกอย่างที่เราทำมาพร้อมที่จะปล่อยคือตัวมันขนาดนี้
อ๋ออย่างนี้เราไปปล่อยได้เลย
ปล่อยได้เลยคือตัวนี้อัตรารอดก็อยู่ประมาณหนึ่งร้อย
เดี๋ยว ฮะ
ห้าสิบถึงหนึ่งร้อยหกสิบตัวต่อหนึ่งแม่
หนึ่งล้านตัวได้
ได้หนึ่งร้อยหกสิบตัว
หนึ่งร้อยหกสิบตัวก็ประมาณ
อ่า
ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์
อ่าศูนย์จุดศูนย์อยู่ศูนย์จุดหนึ่งนี่แหละก็ประมาณนั้นเลยครับใช่ครับ
ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์โหน้อยมาก
แต่เราปล่อยแต่ละครั้งเราไม่ได้ปล่อยหนึ่งตัวพี่
แล้วแล้วปกติคนคนใต้เนี่ยข้าวปูทำเมนูอะไรนะครับถ้าไม่นับปูนึ่ง
ในพื้นพื้นที่สมุยนะ ก็มีอ่าผัดกะทิ
ที่ไม่เหมือนคนอื่นเลย
แกงกะทิ
อ่าแกงกะทิ
อ่าแล้วก็ยำมะกอก
อ๋อยำมะกอกนี่แปลกไม่เคยกิน
อ่ายำมะกอกแต่มันต้องเป็นฤดูกาลเพราะว่าช่วงที่ว่ามะกอกต้องมีด้วย
ต้องหามะกอก งั้นเดี๋ยวพี่พาผมไปดูทำอาหารหน่อยไหมเอาก๊อฟไปไหนอ่ะ มึงไม่มาเหรอ
โอ้โห
ไอ้สัตว์
เราไปขึ้นรถซะแล้ว
อืมถ่ายรายการแบบสบายๆแต่มึงจะไปนั่งรถให้กูนั่งซาเล้งจบ สุดๆแล้วมึงมีเบาะด้วยแล้วกลัว
อ่ะพี่พิชไม่ได้นั่งซาเล้งมาตั้งแต่กี่ขวบแล้ว
ไม่เคยเหอะ
กูเคยกูชอบมากอะไรเงี้ย
ตอนไหนไปไปนั่ง
กูว่ากูนั่งซาเล้งได้อยู่เรื่อยๆเลยอ่ะก็คือถ้ามีโอกาสอะไรเงี้ยเวลาไปเกาะเกาะเต่าก็นั่งนั่งเป็นซาเล้งไง แต่ซาเล้งมันมีมีหลังคาเขาสร้างสร้างหลังคามาหน่อยเดี๋ยวขากลับกูเอง
หัวของมันด้วยหัวหัวของมัน
ได้
ไอ้ผมนั่งรถนะ
<laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไรสบายสบายสวัสดีครับสวัสดีครับแม่จะให้แม่สอนทำอาหารหน่อยครับวันนี้สอนหน่อยสอนหน่อยอันนี้ใช้อะไรเอ่ย
เด้งมะพร้าวเปลือก
เปลือกมะพร้าว
เปลือกมะพร้าว
มะพร้าว พดบ้านเราเรียกพด
พดโอเค นั่งผิดที่ละ
นั่งไปที่แล้ว
แล้วปกติแม่ทำอาหารกินเองไหมแม่
ทำอาหารกินเอง
เมนูอะไรที่ปกติทำกินบ่อยๆเลย
แกงหลายอย่าง
ทำแกงเองหมดเลยขึ้นพี่แกงเอง
แกงเอง ซื้อเครื่องพริกซื้อแต่แกงเอง
อ๋อแต่แกงเองมันมีอาหารใต้ที่เมื่อกี้พวกพี่ๆเขาบอก
ผัดปู
ผัดปูปูเขาเอาเอามาทำอะไรแม่
ผัดปูกะทิแกงแกงเผ็ดที่ก็ได้เจียนกะทิ
เขาเรียกว่าอะไรนะเจียน เจียนกะทิมีแต่ที่สมุยเหรอแม่หรือว่ามี
มีตัว
ให้แม่สอนหน่อยมีปูมีปูปูมาให้ไหมครับอันนี้คืออะไรเนี่ยอ๋อเราใช้กะทิสดมาเดี๋ยวทานเองทำไงแม่สอนหน่อยอันนี้คือมะพร้าวที่ขูดออกออกมาแล้ว
ปู ได้ อ่าที่ขูดออกมาแล้ว
เราต้องใส่น้ำเหรอแม่
ใส่น้ำเลย
เราบีบเพื่ออะไรแม่
เดี๋ยวมันนำกะทิมันออกเลย
เราให้น้ำมันออก โหอย่างนี้ มันได้เยอะไหมแม่ไม่เยอะใช่ไหม
ไม่เยอะเอาไม่เยอะเอาแต่ลูก
มะพร้าวประมาณประมาณกี่กี่ลูก
สองลูก
แต่ต้องเป็นมะมะพร้าวแบบไหนป่ะแม่หรือว่ามะพร้าวแบบไหนก็ได้เลยแก่ไม่แก่
มะพร้าว สุกมะพร้าวสุก
เอามะพร้าวสุกต้องมาเผา อ๋อ
คือมะพร้าวแก่
อ๋อสุกคือมะพร้าวแก่โอเค
แต่ดังมา
ที่สีน้ำตาลเลยอ่ะเรียกว่าหัวกะทิ
อ่านี่หัว
เอาแต่หัวมันอ่าเรียกอะไรเรียกปลอกก่อนนะ
โอ้ ข้างในมีน้ำไหมครับ
นี่
มีมี
งั้นต้องลองเงี้ยเหรอ
สองลูก
มีปวกพราวไหมอันนี้มี
ใส่กันนะใส่
อันนี้ไม่มี
ระวังมือนะพี่
กันนะใส่กันนะ
เหลวครับ
จับมือเลย
นี่
กลิ่นมะพร้าวจะเริ่มหมดแต่รสชาติยังอยู่
มันจะมีความ ใช่
แล้วเราเอาน้ำนี้ไปใส่แทนนี่ไม่ได้หรอครับ
ไม่ได้ไม่เอา
อันนี้ต้องใช้น้ำเปล่าอย่างอย่างเดียวเลยไหม
น้ำเปล่าอย่างเดียว
ล้างมืออะไรอย่างเดียว
อะไรล้างไม่ออกมันเนี้ย มันดี
เนี่ยครับเลยล้างแล้วเนี่ย
อ๋อเด็ดเหลือง
เสร็จ หอมกว่ากว่ากะทิทั่วไป
นี่ไงไป
มันเก็บนานไม่ได้ไง
ใช่ใช่ใช่มันเป็นกะทิสดขั้นตอนต่อไปทำไงแม่
ไม่ทัน เรา
ได้เลย
กันนะ
ทอดเลย
ต้องลวกไหมอย่างนี้ต้องลวกไหม
ไม่ต้อง
ผัดเลย
ผัดเลย
มันยังไม่ได้หนีบมันตายก่อนหนีบ
เออ
มันตายก่อนหนีบ
อะไรพี่จะทำไหม
ได้ไอตัวที่เมื่อกี้มันจะมันจะหนีบ
อ๋อ
เฮ้ยมันเดินเนี่ยมันเดินอยู่อ่ะมันเหมือนมันรู้อ่ะ
อย่าโดนแม่
เศร้าเลย
แรงอยู่อีกอ่ะ ทุบทุบตั้งหลายที โอเค
ตรงนี้โต๊ะกับมัน
ต้องเปิดเปิดกระดองไหมครับถ้าไข่ก็ก็ไม่ไม่ต้องแกะกระดอง
ไม่ต้องเทออก
จะไม่เก่ง
โหแต่สดมากเลยอ่ะดูเนื้อดิ ยังเด้งเด้งกันเลยอ่ะดูดูเนื้อนั่นดิ
ทำไมนะ
อันนี้จริงๆก็กินได้เลย เป็นปูเป็นแบบเหมือน ต้มตำปูม้าป่ะที่เขายังไม่ได้เป็น
เออ
กินได้ครับ
แต่คนใต้เขาไม่ค่อยกินปู
อ่ามันก็กินปูดิบกัน อันนี้มันปกติมันเผ็ดเผ็ดมากครับ
ไม่เผ็ดไม่ใส่เครื่องแกง
อ๋อ
เพียงกะทิ
ก็มีหอม มีกระเทียมเกลือ
หอมกระเทียมและเกลือ
แค่นั้น
อ่าแล้ว
ครับ
แค่นั้น
แล้วปกปกติต้องใส่เครื่องแกงมาก
เครื่องแกงมันเป็นกัดแกงกะทิ
อ๋อให้หลน อย่างนี้เตาถ่านแม่คุมคุมไฟยังไงครับให้มันแรงให้มันเบาหรือว่าก็แรงแรงไปตลอดเลย
แรงก็ใส่เยอะใส่มากใส่เต็มเตาไปเลย
อ๋อใส่เยอะๆก็จะแรง
ใส่เยอะๆก็มันไฟแรง
ต้องให้มันแตกมันเหมือนพะแนงเหมือนอะไรไหม
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
ไม่ต้องให้มันแตกใช่ไหม
อืม
ก็เคี่ยวเคี่ยวจนร้อนจนจนมันเดือดนิดนึงเดิน
ไม่ต้องไม่ต้องให้เดือดเดี๋ยวกว่าปูจะสุก
อ๋อมันก็เดือดพอดี
มันก็เดือดพอดี
แล้วเขาไม่ปรุงรสเลยเหรอแม่
ไม่ต้อง เดี๋ยวก็ชิมดูอะชิมดูถ้าไม่ถึงเกลือก็ใส่เกลือเพิ่มเกลือลงอีกเอาลองชิมอะไรไปดิ
โอเค
อ่าลองชิมดูว่ารสชาติเป็นไง เพิ่มอะไรอีก
ก็เค็มแล้วนะเออ
มันก็รู้สึกเค็มเค็มมันมันๆใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่เค็มเค็มมันมันมันละแล้วปกติเขามีผักอะไรใส่ในนี้ไหมครับไม่มีปูล้วนเลย
ปูล้วนเลย
มันมันมันอยู่ที่ที่เราจะเอามาดัดแปลงนิดนึง เราจะใส่ผักเพิ่มอะไรก็ได้
อ๋อแต่ถ้าพื้นบ้านอ่ะเขาเขาก็โยนเลย
พื้นบ้านคือแบบนี้ อ่าใช่
อ่าเหมือนแกงแบบนี้เลย
ปอกเปลือกแล้วมาเคี้ยวกินกินได้ไหม
ปอกเปลือกแล้ว
ได้
กินกินลงท้องได้เลย
เนี่ยกินลงท้องไงฝาดฝาดนะออกฝาดฝาดใช่ไหม
อืม
เนี่ยถ้าคนมีอายุหน่อยก็จะใช้นี้ตำ
ตำนี้ให้เละ
ครับจะมี
แล้วนี่คือใบพลู
ใบพลูครับมันจะออกเผ็ดๆลองลองกินดูว่ามันเผ็ดประมาณไหน
แล้วแต่ใส่จานเลยถึงจานเลย
ไม่ต้องใส่ปูน
อร่อย
มันจะปิดปิด
อร่อย อร่อย
มันไม่เหมือนใบชาพู อันนี้มันเป็นใบพลู
เอาไม่เหมือนกันเหรอครับ
ครับผม อันนี้ใบพลูอีกไอใบชาพลูอีกแบบ
ใบชาพลูมันจะเป็นต้นตรงดิน
อันนี้เผ็ดเผ็ดเปรี้ยว
ใบพลูมันจะเป็นเลื้อยๆ
ใช่ใช่อย่าออกเปรี้ยวนิดๆคู่กัน
ๆเขากินคู่คู่กัน
อันนี้ต้อง
มีหมากแล้วก็พลูแล้วก็ปูน
ปูนใส่ปูนนิดนึงแต่ถ้าใส่เยอะมันจะ
กัดกัดปาก
กัดปาก
กินปูนร้อนท้องใช่ป่ะ
กินเข้าไปมันรู้สึกไง
ผสมกันแล้วมันก็มันมันกับมันก็มาผสมกันอย่างเดียวตัวนี้มันจะรักษารากฟัน
รักษารากฟันด้วยเหรอ
คนอายุเยอะๆจะ ฟันจะไม่ค่อยหักฟันแข็งแรงชอบบริหารอยู่เรื่อย
ออกแข็งแรงแต่แค่สีเปลี่ยน
ใช่
เปลี่ยนอยู่แล้ว
อ๋อครูก็นึกว่าพอสีเปลี่ยนก็คือมันไม่สุขภาพดีแล้ว อ๋อดีอยู่
ดีอยู่ครับ
เดี๋ยวแกงกะทิแล้วก็ทำน้ำชุบหมูมังนะ
ตะลิงปิง
ตะลิงปิง
โอ้ตะลิงปิง
บ้านเราเรียกว่าหมูมัง
หมูมัง
พูดภาษาใต้ก่อน
เดี๋ยวผมมีแฟนเป็นคนใต้
อืมมีสิทธิ์
ตอนนี้เดี๋ยวเราแกงกะทิปูม้านะครับ
ก็คืออันนี้คือน้ำน้ำกะทิเดิม
น้ำกะทิเมื่อกี้แม่ก็ใส่กะปินิดนึง
อ๋อใส่กะปิอ่าพริกแกงต้องใส่กะปิแต่แต่กะปิมีอยู่ในนี้อยู่แล้ว
กะปิ พริกแกง เครื่องแกงที่ซื้อมาไม่มี
อ๋อไม่มีเหรอ
เราต้องมาใส่ข้างนอก
ที่ตลาดเวลากูซื้อพริกแกงมันใส่กะปิมาเลยไงเขาตำตำใส่กะปิมาเลย ที่นี่จะแยกใช่ไหม
แยกครับ
เหมือนที่กรุงเทพเขา
เครื่องแกงสำเร็จ
สำเร็จอ่ะผัดให้มันหอมไหม
ไม่ไม่ต้องครับ
ไม่ต้องเลย
ถ้าแกง
ละลายเลย
ละลายในน้ำกะทิแล้วก็
อ๋อ
พอเดือดแล้วก็เราเอาปูใส่ได้เลยครับ
แกงใต้ไม่ต้องไม่ต้องผัดให้มันขึ้นมันนู่นนี่
อ๋อไม่ต้องโยนอย่างเดียว
โยนอย่างเดียว
โยนอย่างเดียวโยนโยน
ตั้งไฟเลย
ปกติเขาปรุงน้ำปลาป่ะครับทั่วๆไป ใส่อ๋อใส่กะปิใส่แล้ว อ๋อแปลว่าที่นี่จะไม่ไม่ค่อยใช้น้ำปลาใช้เกลือแทน
พี่พี่ใช้เตาอย่างนี้บ่อยป่ะ
ไม่เคยเลย
อ่า
ใช้แต่ปิ้งปิ้งเนื้อปิ้งเนื้ออย่างเดียว
อ่าปรุงปรุงนิดนึง
ใส่รสดีนิด
รสดีนิดนึงปรุงอ่าเพิ่มความอร่อย
แล้วเดี๋ยวก็รอให้มันเดือด
ให้มันเดือดนิดนึง
แล้วก็โยนปู
บางคนถ้าชอบกินเผ็ดก็ใส่เครื่อง
ก็เครื่องเยอะหน่อย
เยอะ
ข้นๆหน่อยใส่ได้เลยไหมครับ
ใส่เลยใส่เลย
อ่าเดือดแล้วใส่ได้เลย
มัดแกงเรามันก็ได้มาเมียเมียก็มุ้ย
ได้ได้เลย
นี่คืออะไรต้องใส่
ฉีกฉีก
ใส่
เดี๋ยวอ่าเนี่ยถ้าได้ที่แล้วนะรสชาติอะไรได้แล้วก็ฉีกใบมะกรูดใส่นิดนึง
แล้วก็ยกออกเลย
ออกเลยจะได้เพิ่มกลิ่นหอมนิดนึง
น่าจะได้แล้วมั้ง
นี่ครับแกงกะทิปูมะ หอมร่อยฟินบีลวงเออ
ถ่ายบ่อยนะเราอะ รู้เลย
เอาเดี๋ยวทำน้ำชุบยำเอาเดี๋ยวให้ทำน้ำในนี้มีอะไรบ้างเมื่อกี้
หอมแดงตะลิงปิงกะปิพริกกระเทียม น้ำตาลปี๊บ
กระเทียมไม่ต้อง
น้ำตาลแดงซอยนะ
เราไม่ต้องใส่กระเทียมไม่ต้องใส่อะไร
ไม่ต้อง
เดี๋ยวน้ำมันออกมาเองป่ะครับ
ย่ำเร่งๆไปเลยยุ่ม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 เลยอ่า
อร่อยยังครับ
ลองชิมดูอ่ะ
เอาชิมดู
อืมอร่อย
ดูนะว่าอร่อยหรือเปล่า รสชาติดังเดิมของกอมุ้ยไหมนะน้ำจุบย่ำของกอมุ้ยแต่คนภาคกลางก็มาทำดูว่ารสชาติ ได้ไหม อร่อย
อร่อยไหม
อร่อยแรงอร่อยแรงอืม
อร่อยเลย
จะได้เลยห้ามอย่างกอมุ้ยได้เลยทีนี้อ่ะเจ้ากอมุ้ยได้เลย
ได้ได้ เดี๋ยวหาเลย
อ่ะ
เดี๋ยวหาเลย
ถ้าอร่อยนี่ต้องใจมือแบบนี้
นะต้องกัดกัดกัดเลยนะ
กินกับมือแบบนี้ อ่าอร่อยอย่างเงี้ยอร่อย
จะมานั่งแกะมันลำบากนะกินเข้าไปทั้งอัน คนหัวกินเข้าไปทั้งเปลือกคือคายคายแค่แค่กระดองกับกล้าม
เพราะว่าปูนะพูดถึงงานถ้าเราซื้อหนึ่งกิโลเงี้ย
อืม
เรากินเนื้อได้นิดเดียวเปลือกเยอะเหมือนกับมังคุด
อ่า เขากินมือเปลือกไปด้วยเลยยังไงก็ย่อยเหมือนกัน
ถูกต้องไหม อืมเราคิดว่าเป็นปูนิ่มนี่
อ่าใช่ไหม
อ่าปูนิ่มก็จะกิน
กินได้หมดเลย
อ่ากินได้หมดเลยเพราะฉะนั้นเรากินปูนิ่มดีกว่านะ
อ่าคุ้มกว่า
คุ้มกว่า
ปูมันมีอยู่สองสามตัวเนาะเพราะฉะนั้นเนื้อมันก็อาจจะนิดหน่อย อาจจะทำเหมือนแบบ ครับเค้กกินกับสลัดเนื้อปูก้อน
อ่า
ทอดเปลือกแล้วก็ไม่ทิ้งเนาะเอามาทำซุปได้อยู่ทำเหมือนซุป lobster อะไรอย่างเงี้ยแต่ใช้
อ่า
ใช้เปลือกปูแทนทำให้มีที่ปอกใช่ไหม ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ อย่างนี้ก็ได้แม่เขาจะมองผมโบ
ความจริงผมโก้เหรอ่ะ
แต่มุมโกผมก็ยังมีอยู่อะ ไม่ต้องก็ได้ครับเดี๋ยวไม่เป็นไรอันนี้ก็ได้ถือว่า
นู่น
เอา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 
ไม่เป็นไรไม่ไม่ไม่ต้องก็ได้ไม่ต้องก็ได้
นู่นยาที่เป็นเมดันบอกเป็นจันดี
ว่าอะไรทำไมต้องใช้ โอเค ใช้มีดก็ได้ครับคนดูก็จะมองว่าแบบโอ๊ยอะไรวะต้องใช้ใช้อุปกรณ์เยอะ จริงๆไม่ต้องใช้ก็ได้นะ แต่ใช้ก็ดีกว่า
เดี๋ยวบอกหม้อเลย
แม่เขาอาจจะไม่รู้นะว่ากูเคยแข่งทำอาหารมาก่อน
เอาเกลือ
พี่เขาอาจจะยังไม่เคยรู้เหมือนกัน
ถ้าแม่ไปแม่ชนะ
แม่ไปไม่ชนะ พี่อาจจะงงว่าเอ๊ะทำอาหารเป็นเหรอ พี่เคยแข่งทำอาหารนะ พี่แบบมึงเนี่ยนะแข่งทำอาหาร
รายการอะไรอ่ะ
มาสเตอร์เชฟเลยครับ
มาสเตอร์เชฟปะ
ได้
เดี๋ยวจะรอชิมดู
กินไม่ได้เลยพี่ก็บอก
อ่า
พี่แข่งมาจริงหรือเปล่าเนี่ยกินไม่ได้เลย
ตอนที่เข้าไปแข่งอย่างนั้นรู้สึกเป็นยังไงบ้าง
ไม่ดีเลย
เหรอ
มัน มันตื่น
มีแรงกดดันเยอะใช่ไหม
มันเออมันตื่นเต้นเกินไปอ่ะมันเครียดเกินไป
น้ำมันไหม
น้ำมันเกลือพริกไทยไปด้วย
ไม่มาแล้วเลย นี่ถือเรื่องนี้เลย
ไม่ไม่
ตัวนี้เป็นเปลือกปูทั้งหมดเลยใช่ไหม
ที่ปกติพี่ทิ้ง
ทิ้งใช่
ใช่ มันเอามาทำซุปได้ เหมือนเวลาเขาทำซุปปลาเขาใช้ก้างปลาเลยที่เราไม่กินเหมือนกันเพราะฉะนั้นปูก็ได้แต่ใช้ได้เหมือนกัน จะได้ไม่เสียของ จริงๆแล้ว
คิดว่า รสชาติรสชาติอร่อย
ไม่รู้ว่าอร่อยหรือไม่อร่อยแปลกหรือแปลกไม่รู้แต่ยังไม่เคยเห็นเดี๋ยวจะต้องติดตามแล้วก็ชมดูนะครับ ว่ารสชาติเป็นยังไงโอเค
ของแท้
ของแท้
ของแท้ เหล้านี่มันช่วยอะไรครับพี่พิช
มันช่วยขูดข้างใต้หม้อออกมา จริงๆที่มันแบบติดกระทะแล้วมันเป็นน้ำปลาน้ำตาลที่มันติดอยู่อะเหล้ามันจะไปขูดออกมาให้ ปกติพี่จะขูดเอาตะหลิวขูดเอาใช่ไหม นี่ไม่ต้องเหล้ามันจะไปขูดให้
เพิ่มความหอมเข้าไปด้วยไหม
ใช่รสชาติที่มันเข้มข้นด้วย
เข้มข้น
จำเป็นต้องเป็นลีอย่างเดียวไหม
จริงๆต้องใช้เหล้าฝรั่ง แต่อันนี้มันของติดบ้านปะ
ครัวมีเหรอ
อย่าให้มันยากทำอาหารอย่าให้มันยาก
ทีนี้ทิ้งไว้ให้มันเดือดเลยไหม
ใช่จนเดือดจน จนเข้มข้นเดี๋ยวปั่นทุกอย่างรวมกัน
เอาไปปั่นอีกทีนึง
ปั่นทุกอย่างรวมกันแล้วกรองออกมา
อร่อยกับบอก รสชาติแบบไหนบ้าง
อร่อยบอกอร่อยไม่อร่อยบอกหึ
อร่อยอร่อยมัน ก็ออกปูซุป
กินน้ำซุป
ออกน้ำซุป
ที่มีงาติดใจแล้ว
ยังไม่ถึงโคทีเดียวมัน
อันนี้คือพี่พิชญ์กำลังจะทำอะไรต่อเป็นอย่างต่อไป
ทาท่าซอสแตงกวาดอง มายองเนสมัสตาร์ดหอมแดงผักชีลาว caper ใส่ สับรวมกันเกลือพริกไทย
ก็คือมีซุปแล้วก็มีซอสอีก
ไม่ซุปกินแยก
ซุปกินแยกแต่ว่า crab cake อะเอาไปจิ้มกับซอสทาท่า
อ่า
สั่งซื้อครีมให้ไอ้ก๊อฟซื้อครีมทำอาหารให้ให้หน่อย ก็ส่งมาโอ้เพียวฟูครีมแล้วไม่อ่านตัวใหญ่เหรอ
มิล เราได้ป่ะ
ได้แหละ พี่เอาช้อนมา
อีกแล้ว
เล่น
อาหารฝรั่งอีกแล้วอ่ะ
เล่น
กินเล่นมาจริงๆนะ
ตรงเหลงร่างล้าวเลยกันนั้นมีซุปด้วย
กินซุปก่อน
ซุปมันปู
อันนี้กินซุปก่อนกินซุปก่อน
เฮ้ยน้ำเข้มข้นมากเลย
มันปู
อีกนิดนึง อืมเข้มข้นมันจะออกรสปูนะมันหอม
หวาน
หวานใช่ อืม
กินคู่กันกินคู่กัน
ไม่แปลกอร่อย เยี่ยมมากเลยครับ
เดี๋ยวจะหาว่ามั่วหรือเปล่า โอ้ข้นสุด
ข้นได้ไหมอันนี้เรากินแบบเมี่ยงได้ไหมห่อได้ไหม
ได้ห่อ
เขาเรียกอะไรนะเมี่ยงเหรอ
สลัดแล้วกัน
สลัด
ปู
สลัดปู
เค้กปูอ่ะคุณง่ายเค้กปู
อ๋อ
เรียกว่า crab cake มันทรงมันเหมือนเค้ก
ลองดูนะ
อะไรพี่
ลองดูอร่อยหรือเปล่า
เปรี้ยวมันมันกินเหมือนกินสลัดเหมือนกินสลัด
อืมโอเค ร่อยนี่ร่อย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 โอเคสุดยอดเลยสุดยอดเลยถ้าทำอาหาร ต้องถามยู แต่ถ้าอยากรู้ทุกเรื่องต้องถามกู
โอเค
ใช่ไหม
ยอดเราก็กิน
ไอ้ไอ้ซุปนุ่นยางร่อยเลยมันออกมันก็อืมอืมกินแบบเมี่ยงกันนะเพราะว่าแบบเมี่ยงกิน
เราจะออกคำเยอะๆไปเลย
เมี่ยงคำอ่ะ
คำแรกอร่อยคำที่สองอร่อยมาก แต่ถ้าคำที่สามสุดยอด
คำแรกขึ้นสมอง
คำที่สอง
ขึ้นสวรรค์เลย
อร่อย
อร่อยมากเลยครับอร่อยมากๆเลย
อันนี้สองอะไรอันนี้มีซอสครีม
อ่า ขยับใช่ไหมเนี่ย
ทำไมต้องปล่อยเวลาเย็นๆครับ
อ่าเพราะว่าอุณหภูมิน้ำจะไม่ร้อน
อ๋อปูขี้ร้อน
ไม่ถ้าน้ำร้อนอ่ะอ่าลูกปูเนี่ยมีโอกาสจะตายเยอะ
พวกตัวใหญ่ตรงไหนก็ได้
เพราะตอนเย็นแล้วก็ตกกลางคืนนี้อุณหภูมิน้ำจะลดลงเรื่อยๆมันจะอยู่ได้
อ๋อแต่ถ้าถ้าตัวใหญ่ตอนเที่ยงก็ได้
ถ้าเป็นตัวใหญ่ได้ได้ได้ครับ
แต่ตัวเล็กไม่ควร
อ่าลูกปูนี่คือตอนเย็นตอนเย็นอย่างเดียวครับ
แล้วอย่างนี้ปล่อยไงครับพี่เท
จบภารกิจ
จบภารกิจ
เราปล่อยปูแล้วเราต้องกินปูด้วยนะ
กินแล้วครับเมื่อกี้กินมา
เดี๋ยวถ้าปล่อยอย่างเดียวมันเต็มทะเลเลย
โอเค
อ่าไม่มีคนกินอ่ะ
เมื่อกี้ผมสับสดเลย
โอเค
กล้าเมื่อกี้ผมสับเลย
เราเราแค่ทำให้มันยั่งยืน
ปล่อยเพื่อเพิ่มปริมาณสัตว์น้ำให้มันมากขึ้นเพื่อให้มันความยั่งยืนเหมือนอย่างที่น้องบอกพูดเมื่อกี้
จะได้เห็นปูม้า
เดี๋ยวอีกสามเดือนพวกคุณมาจับได้นะเพราะว่าตัวที่เราปล่อยเนี้ยสามเดือน
เป็นตัวใหญ่ละ
เป็นตัวใหญ่เราสามารถจับกินได้ใช่
ขอบคุณพี่ทุกคนนะครับ
ขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับโอกาสหน้าเจอกันใหม่นะครับโอกาสหน้าเจอกันใหม่นะครับ
สนุกมากวันนี้ครับ
ขอบคุณครับ
อาบน้ำเสร็จแล้วเมื่อกี้โหเมื่อกี้เละสุดๆ เพราะว่าคุณยาย ทุบปูแรงมาก ตัวมีมีแต่ปู เพราะฉะนั้นเนี่ย ตอนนี้ก็คือเรากลับมาอาบน้ำแล้ว แล้วก็ห้องอาหารในชื่อสาราไทย ซึ่งวันนี้ก็จะเป็นเซตเมนูนะครับ สี่ คอร์ส แต่บอกว่ามี wine pairing ด้วย ไปดูกันว่า อาหารจะเป็นอะไรบ้าง แต่ก็น่าจะแนวไทย เพราะฉะนั้นก็วันนี้ขอบคุณนะ ขอบคุณสันติบุรี ขอบคุณสาราไทย ขอบคุณธนาคารปูม้าบ้านเกาะใต้ ซึ่ง ทีมงานน่ารักสุดๆ คือทุกคน friendly มากๆ happy สุดๆวันนี้ แล้วก็ได้ทำอาหาร แล้วก็ได้ ความรู้ได้คั้นน้ำมะพร้าวได้ทุกอย่าง ก็ยังไงก็ขอบคุณทุกคนครับ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยครับ ขอบคุณ Bangkok Airways นะครับ ที่ เอื้อเฟื้อช่วย พาเรามาถึงสมุยได้ ฝากติดตามแล้วกันเทปหน้าที่ไม่ใช่ทะเลแล้ว เราจะขึ้นดอยบ้าง